เจ๊หมูมาแล้วจ้า วันนี้มาแจกสูตรข้าวผัดหมูหวาน อาหารจานเดียวที่รสกลมกล่อม หวานเค็ม ทานคู่กับกุนเชียงทอด ผักสด พริกน้ำปลา โอ้โห เข้ากันมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีหมูสามชั้นก็คือกรุบไม่ไหวเลยค่ะ พร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยจ้า เริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมสามเกลอกันก่อนค่ะ นำรากผักชี กระเทียม พริกไทย นำมาโขลกให้เข้ากันดีเลยนะคะ ต่อด้วยการเตรียมหมูสามชั้น วันนี้ใช้ครึ่งโลเลยนะ นำมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำ ความกว้างประมาณสักสองเซนติเมตรก็ได้ค่ะ จากนั้นหั่นกุนเชียง โดยเราจะนำมาหั่นแฉลบ หั่นจนหมดแล้วเดียนจะนำไปทอดต่อเลยนะคะ นำกุนเชียงลงกระทะได้เลยจ้ะ ตามด้วยน้ำเปล่า ใช้ไฟกลาง ผัดให้น้ำเริ่มงวด ค่อยๆให้กุนเชียงเริ่มเปลี่ยนสี ต้องผัดตลอดนะคะ เพื่อไม่ให้ไหม้ เรียบร้อยก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ เริ่มลงมือทำข้าวผัดหมูหวานกันเลยจ้ะ ตั้งกระทะตามด้วยน้ำมันเล็กน้อย ใช้ไฟกลาง ตามด้วยสามเกลอที่โขลกไว้ค่ะ ผัดให้สามเกลอส่งกลิ่นหอม ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวสามช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสามช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ จากนั้นผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดี ให้น้ำตาลละลายดีเลยนะคะ ตามด้วยหมูสามชั้นที่หั่นเตรียมไว้ ผัดสักครู่ให้ส่วนผสมพอเข้ากัน เติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อยค่ะ และเดียเนี่ยจะผัดให้หมูสุก ใช้ระยะเวลาประมาณห้านาทีค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ปรุงรสเพิ่มด้วยเกลือหนึ่งช้อนชา เพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำหนึ่งหรือสองช้อนโต๊ะนะคะ ตามชอบ ผัดให้ส่วนผสมพอเข้ากันค่ะ ให้น้ำซอสเริ่มงวด ปิดท้ายด้วยข้าวสวยสองถ้วยค่ะ วันนี้ใช้เป็นข้าวแช่เย็น เพื่อที่เวลาผัดจะได้ร่วนเป็นเม็ดสวย ไม่แฉะค่ะ ผัดให้น้ำซอสทั่วข้าวเลยนะคะ เรียบร้อยก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ เมนูข้าวผัดหมูหวาน รสชาติกลมกล่อม ทั้งหวานทั้งเค็มลงตัวกำลังดีเลยค่ะ เพิ่มความนัวด้วยกุนเชียง ตัดเลี่ยนด้วยพริกน้ำปลา ทานด้วยกันแล้วเข้ากันดีมากเลยค่ะ สูตรนี้เอาไปทำขายได้เลยนะคะ อร่อยนัวกลมกล่อมมากจ้าใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ